สวัสดีคอบอลทุกท่านอยู่กับผม Sir'Paak เป็นประจำบน channel แห่งนี้เข้ามาแล้วฝากกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก channel Sir'Paak นะครับ คลิปนี้มาพูดถึงการมีรายรับสวนกระแสของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์หน่อยนะครับ หลังจากที่สร้างสนามใหม่นะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมขึ้นมานะครับด้วยงบประมาณ 1,000 ล้านปอนด์นะครับซึ่งถือว่าเกินกว่างบที่พวกเขาตั้งเอาไว้ในตอนแรกในการสร้างสนามใหม่นะครับทำให้เป็นหนี้เป็นสินเพิ่มขึ้นนะครับรวมทั้งการซื้อขายนักเตะก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในช่วงหลังมานี้เนื่องจากใช้งบในการสร้างสนามใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มีข่าวว่านะสเปอร์กำลังจะได้ชื่อสนามใหม่นะครับเนื่องจากมีบริษัทยักษ์ใหญ่ชื่อดังระดับโลกนะสนใจที่จะใช้ชื่อแบรนด์เป็นชื่อสนามอยู่เหมือนกันในตอนนี้โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่า Nike เองบริษัทที่ เป็นบริษัทเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กีฬาระดับโลกเนี่ยนะครับสนใจจะใช้เป็นชื่อสนามอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่เกิดขึ้นล่าสุดรายงานข่าวจาก Daily Mail นะครับสื่อดังของอังกฤษบอกว่า ทางด้านของเว็บไซต์ Amazon นะครับเว็บไซต์ e-commerce ชื่อดังระดับโลกนะกำลังจะเข้ามาขอซื้อลิขสิทธิ์ในการใช้ชื่อสนามในการ เป็นชื่อแบรนด์ของพวกเขานะครับ Amazon ก็คือเว็บไซต์ e-commerce นะครับถ้านึกภาพไม่ออกก็คือประมาณ Lazada ประเทศไทย Shopee ประเทศไทยประมาณนี้นะครับไม่ใช่ร้านกาแฟในประเทศเรานะเป็นเว็บไซต์ e-commerce ชื่อดังที่อเมริกานะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ระดับโลกนะครับขายของออนไลน์นะกำลังจะเข้ามา ซื้อลิขสิทธิ์ในการใช้ชื่อสนาม Tottenham Hotspur Stadium เป็น Amazon นะครับ Stadium นะอันนี้ต้องรอดูว่าจะเป็นชื่ออะไรนะแต่ว่า เว็บไซต์ที่จะเข้ามาขอใช้ชื่อสนามก็คือเว็บไซต์ Amazon นะครับเขาบอกว่ารายได้ที่สเปอร์จะได้คือปีละ 25 ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งขั้นต่ำของการซื้อ ลิขสิทธิ์การใช้ชื่อสนามเนี่ยเขาบอกว่าต้องอย่างน้อย 10 ปีนะฮะต้องอย่างน้อย 10 ปี นั่นหมายความว่า แดเนียล เลวีจะมีรายได้นะครับจากตรงนี้เนี่ย ที่เป็นประธานของสเปอร์นะครับจะมีรายได้จากตรงนี้นะแดเนียล เลวี250 ล้านปอนด์นะครับ ในระยะเวลา 10 ปี แต่ว่านะฮะมีทางหนึ่งที่สเปอร์อาจจะได้เงินเร็วกว่านั้นนะก็คือการขายแฮร์รี่เคนในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะมีข่าวออกมาเป็นระลอกระลอกอยู่เรื่อยๆนะว่าแฮร์รี่เคนจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งเลวี่ก็ปักป้ายขายไว้ที่200 ล้านปอนด์นะครับ และก็แน่นอนว่าทีมที่มีข่าวกับเขามากที่สุดคือยอดทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ200 ล้านปอนด์ถ้าซื้อราคานี้จริงจะทำให้แฮร์รี่เคนกลายเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกมากกว่าเนย์มาร์นะครับที่ย้ายจากบาร์ซ่าไปเปแอสเชมูลค่า 198 ล้านปอนด์ในตอนนั้นนะครับและในปีนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าหากเลวี่ขาย เคนได้จริงๆนะครับจะทำให้แฮร์รี่เคนเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกนะครับตามราคาที่เขาปักป้ายไว้คือ200 ล้านปอนด์ต้องรอติดตามชมกันว่าระหว่างชื่อสนามใหม่ของสเปอร์กับการขายแฮร์รี่เคนออกจากทีมอะไรจะเกิดขึ้นก่อนกันนะครับก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบนช่องเซอร์ภาคเช่นเดิมสวัสดีครับ